สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 563 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโปรอยู่นะคะ โปรของเราก็คือซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ ยิ่งซื้อเยอะเท่าไหร่ก็จะได้เพิ่มจำนวนมากเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆ พระเก็บพระสะสมมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดดอนกระต่ายทอง จังหวัดอ่างทอง ปี 2538 สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสายวัดดอนกระต่ายทองนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษ ปี 2545 จังหวัดนครปฐมสภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชวาดวัดราชบพิตรปี 2517 สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระสังฆราชวาดนะคะ ปี 2517 สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตจังหวัดอยุธยา สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระมงคลเทพมุนี พระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ กทม รุ่น100 ปี ปี 2527 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ สภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคิงวัดถลุงทองอายุครบ93ปีจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2521 สภาพใช้ น่าเก็บน่าสะสมค่ะมีการใช้มาบ้างนะคะแต่ก็ยังถือว่าสภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านคิงนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผาดวัดไร่วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองปี 2551 สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผาดวัดไร่สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพลาสติกสีฟ้าหลวงพ่อโอภาสีวัดอาสมบางมดกทมรุ่น101ปีสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญพลาสติกสีฟ้าหลวงพ่อโอภาสีวัดอาสมบางมดนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงงาแกะเก่าเลี่ยมกระเช้าพร้อมใช้ไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะเลี่ยมกระเช้าพร้อมใช้นะคะสำหรับสิงงาแกะตัวนี้นะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับสิงงาแกะเลี่ยมกระเช้าพร้อมใช้สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองหลังเข็มกับสภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านหลังเป็นเข็มกัดนะคะนี่ค่ะสวยนะคะกระไหลทองค่อนข้างที่จะเต็มนะคะด้านหน้าก็สวยงามค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อวัดศรีละขันธ์นะคะด้านหลังเข็มกัดนะคะสภาพสวยสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ล็อกเก็ตลงยาหลังเข็มกัดเจ้าแม่กวนอิมไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะด้านหลังเป็นเข็มกัดนะคะแล้วก็มียันอักขระนะคะไม่ทราบที่เลยนะคะแต่สวยมากๆนะคะนี่ค่ะซื้อเป็นของฝากหรือซื้อใช้เองก็สวยงามนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมลงยาสวยๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ล็อกเก็ต ลงยา รัชกาลที่ 9 สภาพสวยสมบูรณ์ หลังเข็มกัดไม่ทราบปีสร้าง น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ เป็นล็อกเก็ตรัชกาลที่ 9 ในหลวงของเรานะคะ สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลายฉลุด้วยนะคะ สวยจริงนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตรัชกาลที่ 9 หลังเข็มกัดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตขาวดำรัชกาลที่ 5 สภาพสวยไม่ทราบที่น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะนำไปเลี่ยมขึ้นคอรับรองนะคะ สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตขาวดำรัชกาลที่ 5 ไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อวัดโพเลี้ยว สภาพสวยมากเรียบกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชานะคะ กรอบนะคะหรือ ที่เลี่ยมนะคะ ยกซุ้มด้านหน้าสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ สวยจริงนะคะ เหรียญก็สวยกรอบก็สวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อวัดโพเลี้ยวนะคะ สภาพสวยมากเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสามกษัตริย์หลังเก้ารัชกาลจังหวัดพิษณุโลก สภาพสวยเดิม เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ ด้านหลังจะเป็นเก้ารัชกาลนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้จะเก็บไว้ใช้เองหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ จัดไปเลยนะคะจากทางช่องนำมาฝากกันหลายองค์เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเท้ามหาพรหมกระไหล่ทองสวยมากไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้เหมือนกันนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ สวยจริงนะคะ ไม่ได้โกหกเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะ เท้ามหาพรหมนะคะกระไหล่ทองสวยๆเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือเนื้อสามกษัตริย์เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยจริงนะคะนี่เห็นไหมคะสวยจริงลายจริงนะคะสวยมากๆเลยนะคะจะใช้เองหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือนะคะเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระพรหมมหาลาภกระไหลทองขี่ช้างสี่เสียนสวยมากเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะกรอบลงยาฝังพลอยสวยๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยจริงนะคะ พร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะยิ่งเทศกาลปีใหม่นะคะจัดไปเลยนะคะสวยๆงามๆนะคะค่ะสำหรับท้าวมหาพรหมนะคะมหาลาภกระไหลทองสวยๆนะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็น พระกำลังแผ่นดิน เนื้อดำ พิธีดีพิธีใหญ่ ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีลงยาสวยมากๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยมากเลยนะคะเป็นพระผงกำลังแผ่นดินนะคะเห็นไหมคะองค์พระก็สวยมากๆเลยนะคะก็น่าเก็บน่าใช้นะคะพิธีดีมากเลยนะคะสำหรับพระกำลังแผ่นดินนะคะยิ่งได้กรอบสวยๆตลับสวยๆลงยานะคะยิ่งน่าใช้มากๆค่ะค่ะสำหรับพระกำลังแผ่นดินเนื้อดำนะคะใส่กรอบอย่างสวยอย่างดีลงยาพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะยิ่งองค์นี้นะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับพระสมเด็จเก่าๆนะคะเห็นไหมคะใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆนะคะไม่ทราบที่ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะตลับลงยาสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังเขียนว่าเศรษฐีเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะด้านหลังจะมียันอักขระแล้วก็เขียนคำว่าเศรษฐีนะคะนี่ค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะ พร้อมพอดีองค์พระเลยนะคะ สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะ เก่าไม่ทราบที่นะคะ ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อ3กษัตริย์รัชกาลที่ 5 ครบ 111 ปี โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าปี 2541 สภาพสวยมากพร้อมตลับเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อ3กษัตริย์นะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมพร้อมตลับหรือกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยา ปี 2541 สภาพสวยเดิมพร้อมตลับเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะ ยิ่งราคาเบาๆเก็บได้เลยนะคะ ไม่หนักนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เหรียญสวยตลับเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระสังฆราชองค์ที่ 19เหรียญแห่งการสถาปนาครบปีที่ 19 สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ ที่ 19 ปี 2551 สภาพสวยเดิม พร้อมตลับเดิมๆ ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะกำลังหาก็จัดเลยนะคะ ยิ่งราคาเบาๆเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระสังฆราชองค์ที่ 19 นะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อทองทิพย์วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมปี 2555 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ แกะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวเนื้อทองทิพย์วัดกลางบางแก้วนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยาปี 2554 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะก็สวยเดิมนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญลงยามหาเศรษฐีพันล้านหลวงปู่ทวดพันล้านวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆสวยมากเลยนะคะลงยาสวยจริงนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะสวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหล่ทองไม่ใหญ่นะคะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะสวยจริงๆนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญลงยามหาเศรษฐีพันล้านหลวงปู่ทวดพันล้านนะคะเหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญฉลุพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีหลวงพ่อปกรณ์วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะก็สวยเดิมนะคะเห็นไหมคะขอบล่างนะคะฉลุลายสวยมากเลยนะคะส่วนพญาเต่าเรือนก็ฝังพลอยด้วยนะคะสวยจริงนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญฉลุพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีหลวงพ่อปกรณ์นะคะสภาพสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกระไหลทอง พระเทพสิงหบุราจารย์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสร้างสะพานท่าช้างวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะแต่สวยมากๆเลยนะคะกระไหล่ทองค่อนข้างที่จะเต็มนะคะเห็นไหมคะสวยจริงนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหล่ทองนะคะเหรียญหล่อกระไหล่ทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดชนะศึกพระยันสมเด็จพระนเรศวรปราบหงสาปี 2555 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เป็นเหรียญกระไหลทองลงยันสวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงนะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหรือทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สวยจริงนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ ชนะศึกพระยันสมเด็จพระนเรศวรปราบหงสานะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญฉลุมหาเทพพระตรีมูรติรุ่นนพเคราะห์รักษา วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทปี 2550 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรูปหัวใจนะคะ มีลงยาด้านหลังนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญฉลุมหาเทพพระตรีมูรตินะคะ รุ่นนพเคราะห์รักษานะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณมหาราชรุ่นรวยทันใจ วัดจตุธาธาราม ปี 2562 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้ไม่มีห่วงนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ สวยมากๆนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณมหาราชรุ่นรวยทันใจนะคะ สภาพสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อจรัญรุ่นมหามงคล 7 รอบ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2554 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพสวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจรัญนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้วอยุธยาไตรมาสปี 2555 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต่อโค้ดด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้องแก้วนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะ กับเหรียญสวยๆแล้วก็กล่องเดิมๆนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-7547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-7547110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ยิ่งช่วงนี้ยังอยู่ช่วงโปรอยู่นะคะ โปรของเราก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ